สวัสดีพี่น้องมาพ้อกันมื้อนี้มาอัปเดตงานบอสบอยซ้อแอนก่อนมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นเล่นอยู่ไสซ้ำการแสดงอยู่สนามโรงเรียนบ้านยังลอโนนสวนกล้วย นะครับอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูมื้อคืนเล่นอยู่นครพนม มื้อคืนบ่มีซ้อแอนมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ซ้อแอนมารับงานเพราะว่าอยู่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดซ้อแอนก็เลยนะครับมารับงานโดยขึ้นมื้อแรกนี่โชว์เลยมื้อแรกขึ้นงานแรกเลยแล้วก็เข้าๆแว่วๆมาว่ามื้อนี้มีโชว์พิเศษโชว์ใหม่นำในพี่น้องเด้อพี่น้อง ชาวจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอศรีบุญเรืองอย่าลืมไปให้กำลังใจบอสบอยกับซ้อแอนหลายๆแต่ว่ามามีประเด็นมื้อคืนประเด็นเพิ่นไล่กันน่ารักน่ารักคุยเรื่องนั้นคุยเรื่องนี้ไปก็เลยหยิบประเด็นมาฝากพี่น้อง ผู้ลางคนอาจสิบ่ได้ฟังเอาสรุปง่ายๆนั่นก็คือในเรื่องของความหึงความหวงแน่เออผู้ใดหึงผู้ใดหวงแน่แบบใด <laughs> มาเบิ่งความน่ารักแล้วก็หลายๆประเด็นในเรื่องของนิสัยนำบอสบอยเพิ่นก็ให้ซ้อแอนนี่รีวิวนิสัยเพิ่นว่านิสัยพี่นี่เป็นแบบใดเออ คือกันบ่คุยกันรู้เรื่องบ่นั่งคุยนอนคุยมันต่างกันแบบใดมาฟังรับรองว่าอมยิ้มแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
บอยเป็นคนสองบุคลิกนี่ครับ กี่บุคลิกอ่ะพี่อ่ะ
เยอะ
เอา ยังไงบ้างรีวิวหน่อย
ตั้งเวลาไม่เวลาเขาทำงานเขาก็จะเต็มที่
มีลุคไหนบ้าง อืม
บางทีก็เวลามาอยู่อยู่ จริงๆอยู่อยู่ด้วยกันน่ะ สิ่งที่ทุกคนเห็นเวลาอยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วเวลาอยู่ด้วยกันสองคนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หมายถึงว่ามัน เฮาอยู่นำกันสองคนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะสิบ่ค่อยเป็นแบบนี้
อืม
คืออันนี้มันก็เหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันก็ทำได้แค่นี้อะไรเงี้ยเหมือนเราแสดงออกให้ทุกคนได้เห็นได้ประมาณได้แค่นี้จริงๆอะไรเงี้ย
เวลาทำงานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่
พี่เป็นคนซีเรียสไหมอ่ะ
ซีเรียสไหมเหรอ
ไม่หมายถึงมีลุคไหนบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยในมุมมองของอรดี
ก็ถ้าถ้าคนไม่รู้จักก็จะก็จะคิดว่าเขาเป็น
โอ้
เป็นคนคนหนึ่งที่ดูแบบหยิ่งที่ดูแบบ ที่แอนมองที่แรกๆอะนะแอนรู้สึกว่าเราเข้าถึงยาก
อืม
แต่พอได้มาคุยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่แอน <chuckles>
จริงๆผมก็บ่เคยแบบแสดงโมเมนต์แบบเล่นคิดแต่ผมเป็นคนติดตลกอยู่นะแต่ว่าพอเวลาทำงานอย่างเช่นคนที่เป็นลูกน้องในวงเนี่ยเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบคือเราก็สิค่อนข้างที่สิจริงจังเนาะก็ซั้นมันก็คุมคนบ่ได้เดะสามร้อยคนเนี่ยแล้วก็กลไกแล้วก็เงื่อนไขในการทำงานของเราที่ต้องได้เดินทางได้เก็บได้รื้อได้ทำงานแข่งกับเวลาทุกวันแบบเนี้ยครับมันการที่สิจัดการเรื่องพวกนี้ได้อะมันก็ต้องเป็นอีกลุคหนึ่งนะครับในอีกมาดหนึ่งเลยซึ่งจริงๆแล้วเราก็คือคนธรรมดานี่แหละเออ
บางทีเราก็ต้องขรึม บางทีเราต้องขรึมแหน่
ครับนอกนอกเวลางานเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดนะครับกับลูกน้องในวงทุกคนกินด้วยกันอยู่ด้วยกันแต่ว่าในเวลางานเนี่ยผมก็สิบ่ค่อยคุยปานใดคือแต่ถ้าพูดออกไปปุ๊บก็คือมันเป็นสาระที่สำคัญแล้วนะครับส่วนเรื่องอ่าติดตลกเนี่ยเออผมก็เป็นคนแบบมีมีแบบติดตลกแต่ว่าก็เป็นตลกแบบตลกแบบแบบโดยบุคลิกแล้วก็สำเนียงการเว้าเองนะครับจะแบบเทิงเวทีหรืออิหยังประมาณนี้เออเว้าแซวแฟนคลับเออแล้วก็แต่ว่าโมเมนต์ที่ทุกคนเห็นมันแบบคือเด็กน้อยเนี่ยผมก็เพิ่งมาเกิดตอนคบกับแอนอรดีนี่ล่ะ
แต่อย่าให้ร้ายเดะ
พี่โอ๊ยบ่ได้ให้คนสุ่มสี่สุ่มห้าดอก
แต่อย่าให้ร้าย อืม แอน อรดีมานำสิมัดจำไว้เลยว่าซั้น บ่แม่นบ่อยากรับงานเดะค่ะ แต่ว่าก็แบบเหลือโตนเจ้าของ บางทีก็รู้สึกผิด เพราะว่าทำงานมาทุกวัน แล้วก็พอไม่ได้ทำงานงี้ก็ ก็จะ ก็จะนึกถึงหลาย ๆ ชีวิตหลาย ๆ คนน่ะ เราก็
จริงๆนี่ล่ะนักร้องมื้อใดบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้ร้องเพลงนี่คือจั่งคนบ่มีเวียก
แต่เราก็ เราก็คิดว่าเรา เรา
เพิ่มพลังเพื่อที่จะสู้ต่อไง
ใช่ ถ้าเรา
นี่แหละ
ถ้าเราไม่มีแรง เราก็พาทุกคนไปต่อไม่ได้ มันก็ต้อง หนูเพิ่งได้หยุดเนี่ยแหละ เพิ่งได้นอนเนี่ยแหละเนาะ เพิ่งได้นอนเลยอะนอนในรอบ
ในรอบปี
ในรอบปีเลยคือ
ตั้งแต่ตอนได้นอนล่าสุดคือตอนเป็นโควิด
โควิดเสร็จเราไปเที่ยว
เออ เออ
ไปเที่ยวก็เหมือนแบบ ก็ไม่เต็มอิ่มเนาะ ก็เหมือนแบบ คือเรารีบเที่ยวอะ เรารีบเที่ยว เรารีบกลับมา มาทำงานต่อ อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบนึง
อืม
บัดนี้ พ่อ พ่อไปอะ ทำงานมาเรื่อยๆก็ ไม่ได้หยุดเลย ไม่ได้หยุดเลย แล้วก็ พอมา พอมา รอบนี้ก็เลย เออ ก็ ก็พอดีที่ไม่ได้บินไปต่างประเทศก็เลยแบบว่า
นั่งคุยกันนอน นั่งคุยกับนอนคุยนิสัยบอสเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนเลย
ทำไม
นั่งคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs>
อ้าวนอนคุยเด็
นอนคุยก็จะแบบ พูดอะไรก็จะแบบว่า มัน มันเหมือนเอาความรู้สึกออกมามากกว่าแบบ เวลาที่ ที่ไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มัน มันต้องมีช่วงเวลาที่ปรับความเข้าใจ บ่ต้องคิดลึกเดะ แต่คือหมายถึงว่ามัน มันก็แล้วแต่คู่เนาะ บางคู่เขาก็ แต่ แต่ถ้าเป็นคู่ คู่แอนกับพี่บอย แอนรู้สึกว่า เวลาถ้าจะคุยกันน่ะ นอนคุยเข้าใจกว่า คือนอน คือคุณไม่ต้องทำอะไร ก็คือนอนนี่แหละ นอนปกติ แต่คือนอนคุยกันอย่างเงี้ย คือนอนข้างๆกัน แล้วก็หันหน้าคุยกันอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกว่ามัน มันคุยกันง่ายกว่า
มอบ่อย่าหึงหลายรักกันต้องไว้ใจกันผมไม่ได้หึงเลยตัวเองชอบบอกแฟนคลับว่าพี่หึง
เอาตัวเองก็ยอมรับหน่อย
อืม
<laughs> ก็เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา หนูก็ชอบคนหึง หนูชอบคน หนูชอบ ก็หนูบอกไปแล้วว่า มันดีแล้วที่คนมาหึงเราอ่ะ เออ ดีกว่าเป็นคนที่แบบ หึงอยู่แต่ว่าบ่แสดงอาการนี่ก็คือบ่ บ่โอเคเด้ แต่แอนก็รู้สึกว่าแอนชอบคนที่แสดงอาการ แต่ว่าเวลาถ้าคนได้รู้จักหนูจริงๆ หนูจะเป็นคนที่ เวลาที่หนูไลฟ์สดหนูเหมือนจะนินทาพี่บอยนะ แต่คือมันเป็นการเว้าเล่นเว้าหัวหนูนี่แหละ แบบว่าแบบ เห็นบอลโทรมาอีกแล้ว เห็นว่าคือแบบ คือหนูอยากให้ทุกคนแบบสนุกสนานกับ กับเนื้อเรื่องและสตอรี่ของมัน บางคนคิดจริงจังว่าแบบพ่อใหญ่บอยเจ้าหึงโพดเดะ
เฮ็ดให้เจ้าอึดอัดบ่นี่จั่งซี้
เออให้เจ้าอึดอัดบ่นู่นนี่นั่น คือจริงๆมันบ่ได้มีความอึดอัดอิหยังดอก ทุกๆเรื่องเขารู้ เขารู้ไอ้นี่ของมันอยู่แล้ว
โอ้ยบอยใหญ่แล้วเดะ
โอ๊ย เออ ก็คือเว้าหั้นล่ะ เราก็ใหญ่แล้ว เราก็แบบ เราใหญ่กันแล้ว นอกเสียจากว่าคันสมมุติว่า มันจะ มันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะคุยกันลำบากหน่อย เพราะว่าเราจินตนาการไม่ออกบางที แอนต้องไปนี่นะ พี่ต้องไปนี่นะ อะไรเงี้ย เราก็สิจินตนาการบ่ค่อยออก สรุปได้ขาย เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร เขาจะมัดจำอะไรตัวเอง
ไม่รู้ มันเขาจะจ้างปีหน้า
เอาแล้ว เจงต้องบอกเขาด้วยนะว่าเขาไม่ได้ขึ้นนะ เอาแล้วบอกโทรศัพท์ไปติใช่ ก็ ก็อยากให้พี่น้องม่วนกับการเว้า บางทีหนูเอามาคิดเดะ หนูว่า เฮ้ย หนูเว้า หนูเว้าให้เลาเกินไปบ่วะ ซุมื้อนี้แบบสิเว้าอิหยังห่าลางทีก็คิดแหม คิดหลาย อืม เขาคุยกันอยู่ใน เวลา เวลาคุยกันก็จะคุยกันใน มันมีขอบเขตของมันอยู่แล้วค่ะ เวลาหึง เวลาหยัง บางทีก็เป็นการแซวเล่นกัน โดยที่บ่ได้เป็นอิหยัง เขาก็รู้อยู่แล้ว ในความเชื่อใจของเรา เราเชื่อใจเขา เขาเชื่อใจเราเนาะ มันก็เป็นเรื่อง มันก็เป็นเรื่องปกติ เพิ่นเข้าใจว่าแอนสิขึ้นเดะนี่ เฮ้ย บางทีแอนก็รู้สึกผิดเดะ <chuckles> มันเป็นคือจั่งเหมือนกับพี่บอยพูดนั่นแหละ คำพูดพี่บอยพูดถูกนะ เกี่ยวกับแบบ ณ วันที่เขาอยากจ้างเรา แต่ว่า เรานู่นนี่นั่น เรามีเหตุผลอิหยังมากมายหลากหลายอย่าง แต่ว่า มื้อต่อไปเขา เพิ่นอาจจะบ่เหลียวเห็นเราอีกก็ได้จั่งซี้แหม เออ ก็ เขาเป็นคนที่ เขาต้องการกำลังใจ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เลาบ่ได้เป็นจั่งซี้กับไผดอก แอนก็เชื่อจั่งซั้น คือเป็นเฉพาะแอนคนเดียว พี่บอยเป็นคน เป็นคนขี้อ้อน แล้วก็อยากให้คน อยากให้เราอ้อนอยู่ตลอดเวลา เหมือนถ้าหอมแก้มได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือทำไปเลย อะไรเงี้ย อืม หึงพี่บอยไหมหึงนะ หนูเป็นคนหึงนะ หนูเป็นคนขี้หึงเดะ หึง แต่ว่าแบบหนูก็เข้าใจในบทบาทของเพิ่น บางคน บางคนเราก็ เราก็รู้เนาะว่าแบบ เหมือนบางคนแบบ คือเข้ามาแล้วแบบประมาณว่า คือเราย่างไปนำกันน่ะ พี่บอย เฮ้ย พี่บอย แต่แบบเห็นเราก็แบบ อย่างงี้ก็มี เออ แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่เรารู้สึก เรารู้สึกว่า วันนี้ ทุกวันนี้ไปไหน ใครๆเขาก็ เอ บี แล้วอะ เออ เราก็อยาก ถ้ารักกันก็อยากให้รักด้วยกัน เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปคิดว่าหนูแบบเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรขนาดนั้น เรารู้หน้าที่ตัวเอง ว่าแบบควรที่จะแบบทำยังไง แล้วอีกอย่างเวลาทำงานหนูค่อนข้างที่จะให้ ให้ ให้ เขาเรียกว่าอิหยัง ให้ ให้ช่วงเวลาเพิ่น ให้เกียรติเพิ่นในการทำ ในการเฮ็ดงานแหมค่ะ เพราะว่าบทบาทที่เป็นบอยศิริชัยเลยเดี่ยวๆ เขาก็มี บทบาทที่เป็น เอ บี คู่กับแอนก็มีเหมือนกัน หนูก็ให้ ให้เกียรติเขา
ชัดเจนบ่ชัดเจนบ่พี่น้องในเรื่องของนิสัยนำสองบุคลิกก็คือว่านั่นล่ะทุกคนมันมีหลายบุคลิกหมดล่ะขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับ เอ่อสภาพแวดล้อมว่าในขณะนั้นเป็นแบบใดแล้วก็ความหึงบอสบอยเลาก็หึงเลาก็หวงแล้วเลาก็มีผู้สาวงามเนาะเลาก็มักของเลาส่วนซ้อแอนเลาก็หึงเลาก็หวงของเลาแหล้วเนาะสั่วสิหาได้สั่วสิมาอยู่นำกันได้แบบนี้สร้างแปลงสร้างอนาคตสร้างครอบครัวได้ขนาดนี้บ่หึงบ่หวงก็จักสิว่าจั่งใดแหล้วเนาะพี่น้องเอ้าเพิ่นก็เป็นห่วงกันนั่นล่ะเพิ่นก็หึงกันทั้งสองคนนั่นล่ะแฟนคลับก็เบิ่งเอาไปอย่าไปดราม่าว่าผู้นั้นหึงหลายผู้นั้นหึงน้อยผู้นั้นจั่งซั้นจั่งซี้เด้อจั่งใดเพิ่นก็อยู่นำกันฮอดปานนี้มีแต่สร้างอนาคตไปทางหน้าแล้วดังนั้นเราเป็นแฟนคลับที่ดีก็ต้องยินดียินดีนำเพิ่นซั้นตั่วเออยินดีนำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอิหยังเราก็ยินดีเราเบิ่งแล้วก็มีความสุขไปนี่คือแฟนคลับที่ดีเอ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อกับประเด็นที่หยิบมาฝากเออแฟนคลับให้ได้ฟังให้ได้เบิ่งกัน